เขาเขียนข้อความทุกข์ไว้ในตำรา ขยายความในตำราเป็นภาษาไม่รู้กี่เล่ม แปลออกมาหลายภาษามาก แต่อ่านเท่าไหร่เท่าไหร่ก็เป็นแค่สัญญาความจำแต่ความทุกข์ที่แปลออกมาจากภาษาใจของตัวเองนี้เห็นชัด ทุกข์อะไร ยกตัวอย่างเป็นบางข้อ นั่งนิ่งๆ จิตวิ่งออกไปข้างนอก แล้วก็ควบคุมให้มันกลับมา มันไม่กลับมา มันไปคิดดีบ้าง มันไปคิดร้ายบ้าง เร่าร้อนทรมาน ไม่ต้องไปถามตำรา ไม่ต้องไปถามบัณฑิตที่ไหน แค่ขณะที่เราคิดตอนนั้น ถามตัวเองดูว่าทุกข์ไหม ถ้าใจในขณะจิตตอนนั้นว่าบอกว่าทุกข์ นั่นแหละตำราฉบับนี้ถูกสุด ทุกข์เป็นความจริง แต่ถ้าอ่านข้างนอกยิ่งอ่านมาก ทุกข์เป็นความจำ เพราะแค่จำข้อความทุกข์ที่อธิบายเท่านั้น นี่ สาเหตุของความทุกข์เขาก็อธิบายในตำราไว้หลากหลายมาก หลายภาษามากเลย แต่เหตุของความทุกข์ของแต่ละบุคคลก็จะไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น เป็นบางข้อ เรานั่งอยู่ คิดถึงพ่อ คิดถึงแม่ ทุกข์เพราะคิดถึงพ่อ ทุกข์เพราะคิดถึงแม่ จิตก็ส่งออกไปหาพ่อ ออกไปหาแม่ เร่าร้อนทรมาน นี่เหตุของความทุกข์ที่เกิดขึ้นภายในจิต เห็นหรือไม่ สอง อยากได้สิ่งนั้นมาเป็นของตน สิ่งนี้มาเป็นของตน เมื่ออยากได้ไม่ได้ที่ตัวเองต้องการ ทุกข์ทรมานเร่าร้อน นี่ นี่แหละสาเหตุของความทุกข์เป็นความจริง เกิดขึ้นที่ตำราฉบับหัวใจ ไม่ใช่สาเหตุของความทุกข์เป็นสมุทัยที่เขาแปลไว้ในฉบับความจำ แต่ให้รู้หลักความจำไว้เพื่อเอามาเป็นความจริง ไม่ต้องรู้เยอะ เพราะรู้เยอะมันเป็นขยะ ชัดไหม ตำราเขียนอริยมรรคไว้แปดประการเป็นความจำ แต่อริยมรรคในหัวใจแค่ควบคุมกายวาจาใจ รักษากายวาจาใจ สำรวมกายวาจาใจ เป็นอริยมรรคเป็นความจริง เขาเขียนไว้ว่าการดับทุกข์คำว่านิโรธแปลว่าดับทุกข์ให้สิ้นไปอย่างนั้น กับการดับทุกข์ให้สิ้นไปอย่างนี้ที่หัวใจเรา นี่ดับได้จริง อันนั้นดับได้เพราะความจำ เพราะมันจำ แต่ให้ความจำภายนอกจากการศึกษาเรียนรู้ที่เขาแปลว่าปริยัติเอามาใช้ในการปฏิบัติควบคู่กันไปให้ได้ ไม่ใช่เรียนปริยัติจนใกล้ตาย เพิ่งมาปฏิบัติ มันไม่ balance ต่อชีวิต พวกเราว่าจริงไหม?